เปลี่ยนไปแล้วก็แขนขาก็ขยับได้ไม่ต้องช่วยใช้ไม้เท้าช่วยแล้ว
อ๋อ
ช่วยเหลือตัวเองได้เดินได้ตลอดระยะที่สองงานเนี่ยเขาเดินของเขาเองใช้เท้าได้
โอ้ไหม
ไม่ล้ม
ไม่ล้มนะ
ไม่ล้ม
โอเคโอเค
เบอร์หนึ่งสมุนไพร ภารกิจแห่งชีวิต
สวัสดีค่ะลักขณาจันทร์ค่ะ
ลัคนาหอมจันทร์
สามสิบปี
จำได้ไหมว่าตอนนั้นอาการเป็นยังไงบ้าง
ปวดหัวสติหนึ่งเป็นครึ่งติปวดหัว มือชาชาชาหน้าชาแฟนพามาหมอตอนนั้นหมอก็บอกว่าเป็นเพิครึ่งติแล้วจะสมมติกินยาของมันมาแล้วก็กินยามือหนึ่ง
และนี้เขาอยู่คนเดียวเลยก็เลยชวนเขามาอยู่นี่เวลากลางวันก็ให้เขามาอยู่นี่เขามาอยู่ได้เป็นเดือนแล้ว
ตอนที่แม่มาเห็นน่ะ อาการเขาเป็นยังไงบ้าง
เขาก็เป็นเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
เดินได้ไหมครับตอนนั้น
เดินได้ต้องใช้ไม้เท้าเดินก็ต้องมีคนช่วยพยุงมา
เจอเบอร์หนึ่งได้ยังไงอะครับ
เฟซเออยูทูบ
ดูใน เฟซ
ดู YouTube
ดูในเฟซใน YouTube
อ๋อ ใครสั่งให้ครับ
แฟน
ทานมากี่กล่องแล้วตอนนี้
ตาห้ากล่องละ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นตอนนั้นก็ดีขึ้นแล้วก็หยุดพักไป
หยุดพักทำไมอ่ะ
ตังค์ไม่พอแฟนทำงานคนเดียวเงินเดือนก็ไม่พอ
อ๋อ
เพราะว่าค่างวดรถมอเตอร์ไซค์ลูกเรียนหนังสืออีกก็เลยหยุดพักไปและพอดีน้องสาวสั่งมาให้สองขวดที่ผ่านมาเนี่ยขวดหลังเนี่ยก็กินเกือบหมดไปแล้วขวดหนึ่งเหลืออีกขวดหนึ่ง
อืมอืม
เดี๋ยวก็จะได้สั่งใหม่แต่บอกว่าพอกินแล้วก็แขนขยับได้อะไรได้
ตอนแรกตอนตอนแรกเหรอครับ
ตอนแรกมันชา มันแบบว่ามันมือเนี่ยมือนี่จะกำอยู่อย่างนี้ตลอด ไหนต้องทำท่ามือดิเนี่ยมือก็จะกำอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
นี่ยังยังยังกำยังเหยียดอย่างนี้
ตลอด
ตอนนี้ตอนนี้เหยียดได้แล้ว
พอได้ ใช่พอได้แล้ว
แล้วการเดินตอนที่แม่เห็นแรกๆเนี่ยเดินเดินเป็นยังไง
เดินช้าเดินช้ากว่าเดิม
เดินช้าเดิน
เดินช้ากว่านี้
เดินช้ากว่านี้
ไอ้กวางนิดนึงก็ล้มแล้ว
เดินแล้วจะล้ม
ใช่
เดี๋ยวนี้เดินด้วยตัวเองไปไหนด้วยตัวเองได้แล้วไม่ต้องประคองแล้วเปลี่ยนไปเยอะก็พูดก็ชักรู้เรื่องขึ้นเยอะเมื่อก่อนพูดไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวนี้พูดยังฟังออกยังแปลได้ว่าเขาพูดอะไรฟังรู้เรื่องแล้วเนี่ย
เออ เมื่อก่อนนี่คือแบบไม่เป็นคำเลยใช่ไหม
ไม่เป็นคำไม่เป็น ไม่เป็นประโยคเลยพูดอะไรออกมาไม่ฟังไม่รู้เรื่องค่ะ
แล้วแม่รู้สึกดีใจมากที่เขาเปลี่ยนดีขึ้นอ่ะ
ดีใจก็ยังบอกเขาว่า ให้เขาหายนะ น้องซื้อให้เนี่ยน้องซื้อยาให้น้องก็เหนียดให้แล้วก็เราก็ขอให้เราหายนะก็บอกเขา
อืมอืม แม่มีลูกที่ประเสริฐมากเลยนะ มีน้องมีอะไรช่วยกันเนาะ
ใช่แฟนเขาก็ดีแฟนเขาก็ดูแลดีพอเย็นกลับมาเขาก็ เขาเป็นคนหุงหาเองเขาไม่ให้ ทำกับข้าวเพราะเขาบอกว่าไม่ได้เดี๋ยวกินรสจัดเป็นไตด้วย
อ่า อ๋อมีโรคไตด้วยเหรอ
เป็นโรคไตด้วย
ใช่โรคไตกินยาสมุนไพรไงกินยาสมุนไพรต้ม สมุนไพรต้ม
สมุนไพรต้ม
ใช่ก็เป็นโรคไตเลย
เป็นโรคไตเพราะกินยาต้ม
ใช่
และเขามากินตัวนี้พอไปหาหมอหมอบอกว่า
ค่าไตดี
ค่าค่าไตดีแล้ว
อ๋อ
ค่าไตดีขึ้น
ครับ
และก็เบาหวานก็
ดี
ลดลงเบาหวานก็จากฉีดเช้าฉีดฉีดเย็นก็เป็นฉีดเช้ามื้อเดียวพอ
อ๋อฉีดอินซูลินอ่ะนะ
จ้ะ
จ้ะ
ก่อนหน้านี้คือเป็นเบาหวานด้วย
ใช่
เบาหวานเป็นไอ้ความดันเป็นไหม
เป็น
เป็นความดันก็เป็น
ความดันเท่าไหร่
เมื่อก่อนนี้สูงสูงมาก
ความดัน
เจ็ด
เป็น
สูงเท่าไหร่
จำไม่ได้แล้วสองร้อยกว่า
สองร้อยกว่า
ใช่
เนอะเบาหวานเท่าไหร่
สองร้อยกว่ามั้งเบาหวาน
เบาหวานก็สองร้อยกว่า
จ้ะ
ดีใจเขาพูดรู้เรื่องขึ้นมาเยอะและรู้สึกว่าลิ้นไก่เขาจะไม่ค่อยแข็งพอกินกินยาเบอร์หนึ่งเนี่ย
อ๋อ
บางทีพูดรัวพูดไม่รู้เรื่องเลยช่วงที่เขาไม่ได้กินน่ะพอเขามากินเนี่ยจะหมดสองกระปุกเนี่ยดูรู้สึกว่าเขาพูดเหมือนเขาพูดโล่งออกมาพูดรู้เรื่อง
เป็นคำชัดเลยนะ
เป็นคำชัด
เนี่ยฟังรู้เรื่องทุกคำเลยเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกยังไงกับเบอร์หนึ่งบ้าง
ดีรู้สึกดี
รู้สึกดี
จ้ะ
ก่อนที่จะเจอเบอร์หนึ่งนี่ลองมาเยอะไหม
กินเยอะทางเช่าร้านทางเช่ากินหมดกินหมดทุกอย่าง
ลองทุกอย่าง
ทุกอย่าง
อะไรว่าดีลองหมด
อยาก อยากหาย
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 อ่า
ว่าอะไรดีซื้อกินหมด เขาก็ search ดูตามในเน็ตกันว่าอะไรดี อะไรที่ว่าเกี่ยวกับโรคนี้เขาก็ซื้อมากินกันแต่กินแล้วมันก็ไม่มีผลอะไรมันถึงได้ทำให้ไตอะไรเรา
อืม ยิ่งกินกับไตกับ
นั่นไป จ้ะ
ไตพัง
กับ
จ้ะ
ไตเสื่อมค่าไตไม่ดีเลย
โอ้
ไปหาหมอหมอก็บอกค่าไตไม่ดีเลยพอเขามากินยาเบอร์หนึ่งเนี่ยไปหาหมอหมอบอกค่าไตดีขึ้นความดันก็
ปกติ
ปกติ
แปดสิบเจ็ดสิบเบาหวานเหลือร้อยสิบ
จากสองร้อยกว่านะตอนนี้เป็นใหม่ๆรู้สึกกังวลไหม
อ่ะ ก็ไม่หาย
กลัวไม่หาย
กลัวไม่หาย
ใช่ใช่มากเลยก็ไม่หายยินเดียว
ลูกค้าเราส่วนใหญ่จะร้องไห้ทุกวันเลยนะเป็นใหม่ๆอ่ะเราเป็นไหม
เป็น ทุกวันนี้ก็ร้องอยู่
ทุกวันนี้ก็ยังร้องไห้อยู่
ใช่
โอ
โอ้จะไม่หายไง
้ เออเออ แล้วเราดูดีพอดีขึ้นปุ๊บมีกำลังใจไหมทีนี้
มีกำลังใจขึ้นเยอะ
หลังจากเจอเบอร์หนึ่งเนาะ
จ้ะ
กว่าจะเจอนี่ก็
หมดไปนั้นฟันอะไรยังอะไรยัง
เสียใจพอเห็นลูกลูกทำไมถึงเป็นขั้นถึงขนาดนี้หนักจังเลย
อืม
บอกกับลูกเราต้องอยู่กับมันให้ได้พยายามฝืนอะไรที่เราทำไม่ได้เราต้องทำให้ได้เราก็พยายามที่ต้องทำเราอยากให้เขาต่อสู้กำลังใจเนี่ยจากญาติพี่น้องกับคนในครอบครัวเนี่ยสำคัญที่สุด
เบอร์หนึ่งใครเป็นคนเจอก่อน
แฟน
แฟนเป็นคนค้นหาให้
จ้ะ จ้ะ
เขาบอกเรายังไงเขาเจอเบอร์หนึ่งปุ๊บ
Google
เนี่ยเขาบอกเนี่ย หนูดูสิเขาเรียกเมียเขาหนู หนูดูสิเนี่ยเขากินเขาเขากินเขาดีกันเยอะแล้วเนี่ยจากคนที่เขาเป็นหนักๆอ่ะเขาเป็นเยอะกับเธออีกเขายังหายเลยเขาพูด
น่ารักจัง อ่า อ่า
ลองซื้อกินนะ
ดีเนาะครอบครัวที่ดีสามีที่ดี บางคนนี่เขาไม่เอาแล้วก็หนีไปมีเมียใหม่เลยนะ
จ้ะ
อืม เนี่ยเรายังโชคดีนะเราต้องสู้นะเพราะว่าคนรอบข้างพยายามเพื่อเราขนาดนี้เนาะ
เขาดีเขาไม่ไม่มีนั่น นี่ ใช้แต่อารมณ์เหมือนว่า จากที่ว่า
เอาแต่ใจ
เอาแต่ใจ
เออ
ว่าเขาข่มขู่เขาถ้าเป็นบางคนเขาก็หนีอย่างว่านั่นแหละตอนนี้เขาแบบว่าเขา
เออ
มีจิตใต้สำนึกที่ดีเขายังมีความรับผิดชอบตรงนี้อยู่
โอ้โหเรานับถือเลยน้ำใจนี่
เขา เขาเขาทน ทนจริงๆไอ้นี่เอาแต่ใจพอพอเป็นอย่างนี้เหมือนเปลี่ยนไปคนละคนเลยอะ
เออ
เปลี่ยนจากคนที่ว่าพูดจาช้าๆพูดจาเป็นคนร่าเริงกับเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองละเนี่ยทานเลยนะเบอร์หนึ่งเนี่ยทานแล้วดี ทานแล้วก็ รู้สึกว่าลูกแม่เนี่ยที่กินไปลูกแม่ก็ดีขึ้นมาเยอะ อาการจากว่าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องก็พูดรู้เรื่องขึ้นมาเยอะแล้ว
เออ
พูดดีขึ้นมาเยอะแล้วและจิตใจก็นั่นขึ้นไม่หงุดหงิดเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อเหรอความการหงุดหงิดก็เปลี่ยนไป
แล้วก็ ใช่เปลี่ยนไปแล้วก็แขนขาก็ขยับได้
มากขึ้น
มากขึ้น
เดินคนเดียวได้
เดินคนเดียวได้ไม่ต้องมีใครประคองหรือว่าไม่ต้องอาศัยไม่ต้องช่วยใช้ไม้เท้าช่วยแล้ว
อ๋อ
ช่วยเหลือตัวเองได้
ไปได้ไกลแค่ไหนครับตอนนี้
ไปได้ไกลเนี่ยเดินได้ตลอดระยะที่สองงานเนี่ยเขาเดินของเขาเองไปมาได้
โอ้เดี๋ยวเดินให้ดูหน่อยนะ
จ้ะ
ได้ไหมเดินคนเดียวอะนะ
ค่ะ
จะล้มไหม
ไม่ล้ม
ไม่ล้มนะ
นะไม่ล้ม
โอเคโอเคขอบคุณมากเลยครับวันนี้ขอบคุณมากเป็นทั้งสองคนนี่จะได้บุญมากเลยนะครับจากการที่ขออนุญาตเอาวิดีโอเนี้ยไปเผยแพร่กับคนอื่นๆที่ยังเจ็บป่วยยังทรมานอยู่นะเราจะได้บุญส่งเสริมให้เราเนี่ย
จ้ะ ค่ะ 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 ค่ะ
จะค่อยๆดีขึ้นผมมั่นใจแล้วผมก็จะทางบริษัทก็จะเป็นกำลังใจให้ด้วย
จ้ะ
นะก็จะหมั่นมาเยี่ยม
อืม
เดี๋ยวอีกสักสองสามเดือนก็อาจจะมาเยี่ยมอีกเพราะเราอยู่ใกล้ๆเนี่ย
จ้ะ